สวัสดีค่ะนักศึกษา สำหรับคลิปนี้จะเป็นตัวอย่างของแบบฝึกหัดบทที่ห้า ในเรื่องของตารางเงินฝากสะสมนะคะ ซึ่งข้อที่อาจารย์จะอธิบายนี้จะเป็นแบบฝึกหัดข้อที่เก้า โดยโจทย์ให้ข้อมูลมาว่านะคะบริษัทรุ่งเรืองจำกัดจำหน่ายหุ้นกู้ มูลค่า สิบ ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยทบต้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อายุ เจ็ด ปี บริษัทจึงวางแผนไถ่ถอนหุ้นกู้ดังกล่าว โดยนำเงินฝากกับธนาคารทุกปี ได้อัตราดอกเบี้ยเงินฝาก สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นาน สี่ ปี ให้คำนวณเงินฝากรายงวด และสร้างตารางเงินฝากสะสมแบบปลายงวดและแบบต้นงวดนะคะ จากข้อมูลที่ให้มาเราจะเห็นว่านะคะ บริษัทเนี่ย ไปก่อหนี้ไว้นะคะด้วยมูลค่า สิบ ล้านบาทนะคะ ทั้งนี้เนี่ย มีกำหนดว่าจะต้อง จ่ายคืนนะคะไอ้หุ้นกู้ที่นะคะบริษัทได้จำหน่ายออกไปนะคะการไถ่ถอนหุ้นกู้คืนก็คือ นะคะการชำระเงินกู้นั่นเองนะคะซึ่งการออกจำหน่ายหุ้นกู้หมายถึงนะคะการที่บริษัทไปก่อหนี้นะคะและเมื่อถึงกำหนดนะคะบริษัทก็จะต้องชำระหนี้คืนทั้งนี้นะคะในเงื่อนไขกำหนดไว้ว่าจะต้องจ่ายดอกเบี้ยด้วยอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นะคะ อายุหุ้นกู้ เจ็ด ปีก็คือจะต้องชำระหนี้ในปีที่เจ็ด นั้นบริษัทเนี่ยจะต้องมีการวางแผนก่อนว่าเมื่อครบ เจ็ด ปีแล้ว จะต้องจ่ายชำระเงินกู้รวมดอกเบี้ยเป็นเงินเท่าไหร่ นะคะเมื่อเราได้มูลค่าของเงินในปีที่เจ็ด นะคะเราจึงค่อยมาวางแผนนะคะว่าจะสะสมเงินด้วยนะคะเงินฝากงวดละกี่บาท จึงจะได้เงินตามที่ต้องการ ทั้งนี้การฝากเนี่ยก็มีเงื่อนไขว่าจะได้รับดอกเบี้ยอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะนาน สี่ ปี นะคะ นั้นขั้นตอนหลักๆก็จะมีทั้งหมด สาม ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนแรกก็คือคำนวณหาเงินในปีที่เจ็ดก่อน นะคะขั้นตอนที่สองก็มานะคะคำนวณหาเงินฝากรายงวดนะคะเมื่อต้องการฝากเพียงแค่สี่ปีนะคะเราจะเห็นว่าการฝากเนี่ยนะคะระยะเวลาไม่เท่ากับ นะการจ่ายคืนเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยทั้งนี้ยอดหนี้เนี่ยคือเจ็ดปีแต่เราจะฝากแค่สี่ปีเท่านั้นดังนั้นจึงต้องมีการปรับมูลค่าเงินด้วยนะคะแล้วเราก็ต้องคำนวณออกมาว่าเงินที่จะต้องฝากจำนวนสี่ปีนั้นเป็นเงินเท่าไหร่นะคะในส่วนของขั้นตอนที่สามจึงค่อยมาสร้างตารางเงินฝากสะสมทั้งแบบปลายงวดและต้นงวดนะคะนั้นอาจารย์ก็จะขอเริ่มนะคะในขั้นตอนที่หนึ่งก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราคำนวณหามูลค่าเงินในปีที่เจ็ดก่อนนะคะ ซึ่งมูลค่าของเงินในปีที่เจ็ดก็คือมูลค่าของ เอฟ วี นะคะ ทั้งนี้เดี๋ยวอาจารย์จะเขียนคำอธิบายไว้ให้นะคะ ตรงนี้ก็คือ มูลค่าเงินในปีที่เจ็ดนะคะ ของเงินต้น สิบล้านบาท อัตราดอกเบี้ยนะคะ อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อายุ เจ็ด ปีนะคะ ทั้งนี้นะคะ เราก็จะคำนวณมูลค่าของเงินในปีที่เจ็ดไว้ที่เซลล์ บี สาม นะคะ เราก็ไปที่เซลล์ บี สาม นะคะ คำนวณหามูลค่าอนาคตก็ต้องใช้คำสั่ง เอฟ วี นะคะ นะคะ ซึ่งตัวแปรที่ต้องกำหนดไปก็จะมีอัตราดอกเบี้ย นั่นก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะคะ แล้วก็ใส่ไปเลย ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะคะ N per นะคะ ก็คือเงินในปีที่เจ็ด แทนด้วยเลขเจ็ดนะคะ พี เอ็ม ที นะคะ ไม่มีใส่ศูนย์นะคะ พี เอ็ม ที ก็คือค่าของเงินงวดเท่ากัน ไม่มีนะคะ ส่วน พี วี ก็คือเงินต้นนะคะ สิบล้านนะคะ อาจารย์ก็ใส่เป็น สิบ อี หก นะคะ สิบล้านนะคะ ก็คือ สิบ สิบ คูณ สิบ ยกกำลังหกนะคะ หรือนักศึกษาจะใส่ศูนย์นะคะ ทั้งหมดเจ็ดตัวก็ได้นะคะ อาจารย์ก็นะคะใส่แบบนี้นะคะ สิบ อี หก มีค่าเท่ากับ สิบ ล้านเช่นกัน ส่วน type นะคะ ในที่นี้ไม่มีค่า พี เอ็ม ที type ก็กำหนดเป็นศูนย์หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ การไม่ใส่ค่า type นั่นก็หมายความว่า type เป็นศูนย์นะคะ เราก็จะได้เงินอนาคตนะคะ ลืมใส่เครื่องหมายลบตรง พี วี นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาใส่นิดนึงนะ ที่ต้องใส่เครื่องหมายลบตรง พี วี เพื่อให้ค่า เอฟ วี ออกมาเป็นค่าบวกนะคะ เดี๋ยวปรับนะคะ รูปแบบของจำนวนนะคะ ก็จะได้ว่านะคะ มูลค่าของเงินนะคะ สิบ ล้านบาท ดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในปีที่เจ็ด เท่ากับ สิบสี่ล้านเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่จุดสองสาม นะคะ จากนั้นเราก็จะเอามูลค่านี้นะคะ มาสร้างตารางเงินฝากนะคะ ทั้งนี้การสร้างตารางเงินฝากเนี่ยนะคะ เราจะต้องปรับมูลค่าเงินด้วย เนื่องจากว่ามูลค่าของตารางเงินฝากนั้นเราจะปรับเหลือแค่ สี่ ปีเท่านั้นนะคะ ดังนั้นตรงนี้เราจะต้องมีการปรับนะคะ มูลค่า นะคะเงินปีที่เจ็ด ให้เป็น ปีที่สี่นะคะเพราะว่าเราจะฝากเพียงแค่สี่ปี นั้นการปรับมูลค่าเราจะต้องคำนวณหา พี วี ถูกไหมคะ คำนวณ นะคะ พี วี นะคะโดยที่แทน N เป็นเท่าไหร่คะ นะคะเราปรับมูลค่ามาจากเจ็ดมา เท่าไหร่คะเจ็ดมาสี่ดังนั้น N ของเราก็จะต้องแทนเท่ากับ สามปีถูกไหมคะ นะคะ ด้วยอัตราดอกเบี้ยนะคะของเงินฝาก นะคะอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่นะค่าที่เราจะกำหนดในที่นี้ก็จะเป็นค่า เอฟ วี เอ นะคะเพราะว่าเราจะต้องมาสร้างตารางว่านะเงินอนาคตในปีที่สี่นะคะจะต้องนะคะ เท่ากับ เงินในปีที่เจ็ดปรับมาเป็นปีที่สี่ซึ่งการปรับมูลค่าเงินนะคะจากปีที่เจ็ดถอยมาปีที่สี่เนี่ยมูลค่าเงินจะต้องลดลงเราจึงต้องใช้คำสั่ง พี วี นะเดี๋ยวใส่เครื่องหมายลบหน้า พี วี ด้วยนะคะเพื่อให้ค่าของนะคะมูลค่าเงินออกมาเป็นจำนวน เต็มบวกนะคะ เรทเราก็ใส่เท่ากับการฝากนะคะ ศูนย์จุดศูนย์สาม นะคะส่วน N ก็แทนเป็นสามนะคะ พี เอ็ม ที ในที่นี้ไม่มีแทนเป็นศูนย์นะคะส่วน เอฟ วี นะคะก็ก็คือ นะคะเงิน สิบสี่ล้าน เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่จุดสองสาม นะคะในเซลล์ บี แปด เอ้ย บี สาม นะคะโทษทีค่ะตรงนี้นะคะเซลล์ บี สาม นะคะ ส่วนไทป์ของเรานะคะก็คือศูนย์นะคะ ก็จะได้ว่านะคะ เงินในปีที่สี่นะคะมีแค่สิบสองล้านนะคะพักเอาไว้ในบัญชีพอผ่านไปสามปีในปีที่เจ็ดมูลค่าเงินจะเพิ่มขึ้นเป็น สิบสี่ล้านเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่จุดสองสาม นะคะ ตรงนี้นะคะเดี๋ยวปรับ นะคะรูปแบบของจำนวนนะคะ ให้เป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ ขั้นตอนถัดมาค่ะเราก็มาสู่ขั้นตอนที่สองนะคะก็คือการคำนวณหาเงินฝากรายงวดนะคะซึ่งก็คือค่า พี เอ็ม ที นั่นเองนะคะ ทั้งนี้ พี เอ็ม ที ของเรานะคะก็จะต้องใส่ตัวแปร I และ N นะคะ I ของเราก็คือตัวนี้ค่ะดอกเบี้ยเงินฝากอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ศูนย์จุดศูนย์สาม นะคะส่วน N นะคะก็คือสี่ปี นะคะ หา พี เอ็ม ที นะคะออกมานะคะ ก็จะเป็นนะเท่ากับ พี เอ็ม ที นะคะใส่ตัวแปร rate ก็คือดอกเบี้ยนะคะของเราก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สาม อยู่ที่เซลล์ บี หก นะคะ N ก็คือ สี่ ปีอยู่ที่เซลล์ บี เจ็ด นะคะ ส่วน พี วี ในที่นี้นะคะไม่มีเราก็ใส่ศูนย์ นะคะส่วนค่า เอฟ วี ก็คือเงิน สิบสอง ล้านตรงนี้นะคะ Type นะคะเดี๋ยวกรณีนี้เราทำเป็น Type ไปงวดก่อนก็ใส่ Type ศูนย์นะคะ เดี๋ยวหน้า พี เอ็ม ที ใส่เครื่องหมายลบด้วยเพื่อให้คำตอบของมูลค่าเงินเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ นะแล้วก็เปลี่ยนรูปแบบของจำนวนให้มันเป็นนะคะตัวเลขนะคะทศนิยมสองตำแหน่งนะคะ นะคะตรงนี้เราก็ระบุไว้นะคะกรณีที่ทำมาเป็นแบบนะคะปลายงวด นะสีมันดูโหดร้ายไปเดี๋ยวเดี๋ยวลบปรับหน่อย โอเคนะคะ ก็จะได้นะคะว่าการฝากเงินแบบปลายงวดก็จะฝากนะคะ ปีละนะคะ สามล้านเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบสองจุดสองสอง บาทนะคะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นขั้นตอนที่สามก็คือการสร้างตารางเงินฝากสะสมนะคะหัวตารางของเราก็จะมีนะคะงวดที่ นะคะอันนี้เป็นแบบปลายปีก็ไม่ยากอะไรนะคะก็แทนได้เลย นะคะช่องถัดมาก็จะเป็นเงินฝาก นะคะ แล้วก็เป็นดอกเบี้ยนะคะ เงินฝาก เพิ่ม และช่องสุดท้ายก็คือเงินฝาก สะสม นะคะขยับเซลล์ ให้มีขนาดที่กว้างขึ้นนะคะ แล้วก็จัดกลางนะคะ หัวตารางนิดนึง นะคะ แล้วก็ปลายงวดของเราจะเริ่มตั้งแต่งวดที่นะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะคะในตารางของเราเนี่ยเราจะสร้างทั้งหมดเจ็ดปีนะคะนะตรงตามเป้าหมายว่าจะต้องคืนหนี้ให้ได้ในปีที่เจ็ด สิบสี่ล้านตัวนี้นะคะ ในปีที่เจ็ดเนี่ยจะต้องมียอดเงินนี้คือสิบสี่ล้านนะคะทั้งนี้ฝากแค่สี่ปีนะคะในปีที่สี่ นะคะจะต้องได้ยอดนี้ออกมา คือสิบสองล้านนะคะ เนี่ยค่ะในปีที่สี่นี้ต้องได้สิบสองล้านเท่ากับตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราลองคำนวณดูนะคะ เดี๋ยวจัดรูปแบบของตารางนิดนึงใส่เส้นตารางนะคะแล้วก็จัดกลาง ข้อมูลนะคะ โอเคค่ะ หลังจากนั้นก็เริ่มสร้างตารางนะคะใส่ค่าของเงินฝากลงไปก่อนนะคะ สามล้านตรงนี้นะคะเราแทนที่เซลล์นะคะที่คำนวณเอาไว้แล้วที่ช่อง บี ห้า นะใส่นะคะ ตัว เอฟ สี่ นะคะเพื่อเป็นการตรึงเซลล์นี้นะคะทั้งหมดสี่ปีนะคะก็ copy ลงมานะคะ จากนั้นนะคะในช่อง นะคะดอกเบี้ยของงวดที่หนึ่งนะคะ ยังไม่ได้ดอกเบี้ยนะคะเพราะการฝากนี้เป็นการฝากแบบปลายปีเงินฝากเพิ่ม นะคะก็จะเท่ากับช่องเงินฝากบวกกับช่องดอกเบี้ยนี้นะคะ ส่วนเงินฝากสะสมปีที่หนึ่งนะคะก็จะเท่ากับช่องเงินฝากเพิ่มของปีที่หนึ่งก็จะได้ว่างวดที่หนึ่งนะคะฝากเงิน สามล้านเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบสองจุดสองสอง นะคะไม่มีดอกเบี้ยดังนั้นเงินฝากสะสมของปีที่หนึ่งจึงเท่ากับเงินที่ฝากนะคะ ถัดมาก็จะเป็นงวดที่สองนะคะ งวดที่สองเนี่ยจะเริ่มมีดอกเบี้ยแล้วนะคะเพราะถ้านะคะเราเห็นจากตารางจะพบว่านะคะในงวดที่หนึ่งเนี่ยมีเงินฝากสะสมยดยอดมานะอยู่ที่ สามล้านเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ดังนั้นในงวดที่สองก็จะได้นะคะดอกเบี้ยนะคะของเงินฝากสะสมงวดที่หนึ่ง นะคะเราก็เอาเซลล์ อี สิบ นะคะเป็นช่องเงินฝากสะสมงวดที่หนึ่งคูณกับอัตราดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ นะคะอยู่ที่เซลล์ บี หก ตรึงเอาไว้ด้วยนะคะ ทั้งนี้การคิดดอกเบี้ยก็จะใช้นะคะสูตรการคำนวณเหมือนดอกเบี้ยของงวดที่สองเช่นกันนะคะอาจารย์ก็คัดลอกสูตรนะคะไปจนถึงปีที่เจ็ด ส่วนช่องเงินฝากเพิ่มก็คำนวณอีกทีหนึ่งนะคะได้เงินฝากบวกกับดอกเบี้ย นะคะก็คัดลอกมา ถึงปีที่เจ็ดนะคะ ส่วนเงินฝากสะสมงวดที่สองนะคะจะเกิดจากเงินฝากสะสมของงวดที่หนึ่งบวกกับเงินฝากเพิ่มงวดที่สองนะคะก็คือเซลล์นะคะ อี สิบ นะคะบวกกับนะคะเซลล์ ดี สิบเอ็ด นะคะเอาเงินฝากสะสมงวดที่หนึ่งนะคะมาบวกกับเงินฝากเพิ่มงวดที่สองก็จะได้เป็นเงินฝากสะสมของงวดที่สอง หลังจากนั้นนะคะก็คัดลอกไปให้ครบเจ็ดปี นะคะ ก็จะเห็นว่านะคะถ้าเราฝากไปแค่สี่ปีนะคะ นี่ค่ะ เงินฝากของปีที่สี่นะคะ จะเท่ากับนะคะมูลค่าเงินที่เราปรับมาจากปีที่เจ็ดพอดีเลยนะคะเป็นเลขเดียวกัน นะคะ ทั้งนี้เราฝากเงินแค่สี่ปีนะคะแต่ว่าเรายังไม่ถอนออกมานะคะเพราะว่าเราจะถอนมาใช้ในปีที่เจ็ดนะคะนั้นเงินมันก็จะอยู่ในบัญชีแต่ว่านะดอกเบี้ยมันจะมีการเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะจากเงินที่ค้างในบัญชีนั้นทำให้เงินปีที่เจ็ดเห็นไหมคะยอดออกมาเป็น ตัวนี้นะคะ สิบสี่ล้านเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่จุดสองสาม นะคะซึ่งยอดนี้เนี่ยจะเท่ากันพอดีเลยนะคะกับมูลค่าเงินในปีที่เจ็ดของเงินต้นสิบล้านตัวนี้นะคะกลายเป็นสิบสี่ล้านนะถ้าเราสะสมเงินได้ตามนี้ในปีที่เจ็ดเราก็สามารถที่จะปิดบัญชีแล้วก็เอายอดเงินเนี้ยไปจ่ายชำระหนี้ตามที่เราต้องการได้นะคะ แล้วก็สรุปผลรวมมานิดนึงนะคะ นะคะก็จะได้ผลรวมของช่องนะคะเงินฝากนะคะโดยใช้คำสั่ง sum นะคะ เท่ากับ sum นะคะผลรวมช่องเงินฝากทั้งหมดนะคะอาจารย์ก็เลือกตั้งแต่เซลล์ บี สิบ จนถึง บี สิบหก นะคะหลังจากนั้นก็คัดลอกนะคะสูตรนี้เพื่อคำนวณหา นะคะผลรวมของดอกเบี้ยและเงินฝากเพิ่มนะคะ นะคะก็จะได้ว่านะคะ กรณีที่มีการฝากแบบปลายงวดนะคะฝากด้วยนะคะเงินจำนวน สามล้านเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบสองจุดสองสอง เป็นเวลาสี่ปีนะคะจะได้เงินฝากทั้งหมดนะคะที่ใส่ลงไปในบัญชีคือ สิบสองล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปดจุดแปดหก นะคะ เงินจำนวนนี้ทำให้ได้ดอกเบี้ย หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพันสองร้อยสามสิบห้าจุดสามเจ็ด นะคะก็จะได้เงินฝากรวมทั้งสิ้นเมื่อครบเจ็ดปีนะคะเท่ากับ สิบสี่ล้านเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่จุดสองสาม บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกรณีปลายงวดนะคะ กรณีถัดมาก็จะเป็นกรณีต้นงวดนะคะ กรณีต้นงวดนะคะ เงื่อนไขเนี่ยนะคะยังคงเหมือนเดิมนะคะอาจารย์ก็จะ copy นะคะ ของปลายงวดมาทำแบบต้นงวดนะคะ ก็เปลี่ยนนิดนึงนะคะจากต้นงวด จากปลายงวดเป็นต้นงวดนะคะที่เซลล์ เอ ยี่สิบสี่ นะคะ มูลค่าของเงินปีที่เจ็ดยังคงเป็นจำนวนเดียวกันนะคะ ปีที่สี่ปรับมาก็ได้จำนวนเดียวกันแต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือค่าของเงินฝากรายงวดนะคะเพราะว่าเงื่อนไขเราเปลี่ยนเป็นฝากแบบต้นงวดนะคะซึ่งจากสูตรเนี่ยนะคะจะเห็นว่าตัวแปรที่จะต้องเปลี่ยนนะคะ ก็คือค่าของไทนะคะเพราะรูปแบบของเราเป็นการฝากแบบต้นงวดดังนั้นไทของเราจึงต้องกำหนดเป็นหนึ่งนะคะ ก็จะได้ว่าเงินฝากนะคะตกปีละ สองล้านเก้าแสนแปดหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบสามจุดสี่หนึ่ง บาท นะคะ แล้วก็มาปรับค่าในตารางนะคะ โดยการเพิ่มนะคะแทรกเข้ามาหนึ่งแถว นะคะเพราะว่าฝากแบบต้นงวดเงินต้องเริ่มตั้งแต่ปีที่ศูนย์นะคะ ส่วนช่องเงินฝากนี้เราก็ delete ออกนะคะ เงินในงวดที่ศูนย์นะคะก็จะเท่ากับ นะคะเงินฝากก็คือนะคะค่าของ พี เอ็ม ที สองล้านเก้าแสนแปดหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบสามจุดสี่หนึ่ง นะคะอาจารย์ก็ตึงเซลล์นี้ด้วยการกดนะคะ แป้น เอฟ สี่ นะคะ แล้วก็ copy ลงมาจากงวดที่ศูนย์ถึงงวดที่สามนะคะรวมเป็นทั้งหมดสี่งวดด้วยกันนะคะ ก็จะได้ค่าตามตารางนี้นะคะ ดอกเบี้ยงวดที่ศูนย์นะคะกำหนดเป็นศูนย์นะคะช่องเงินฝากเพิ่มนะคะเท่ากับเงินฝากบวกกับช่องดอกเบี้ยดังนั้นเงินฝากเพิ่มในงวดที่ศูนย์จะเท่ากับเซลล์ บี ยี่สิบหก นะคะบวกด้วยเซลล์นะคะ ซี ยี่สิบหก นะคะส่วนเงินฝากสะสมก็จะเท่ากับเงินฝากเพิ่มนะคะงั้นในเซลล์ อี ยี่สิบหก จะเท่ากับ ดี ยี่สิบหก นะคะ ส่วนตัวดอกเบี้ยนี้เราต้องคำนวณใหม่นะคะ นะคะเอานะคะ ค่าของนะคะเงินฝากสะสมตั้งนะคะ แล้วก็คูณด้วยนะคะอัตราดอกเบี้ยกด เอฟ สี่ ด้วย นะคะ แล้วก็คัดลอกออกมานะ ส่วนช่องเงินฝากเพิ่มนะคะจากสูตรเนี่ยนะคะเอาช่องเงินฝากบวกดอกเบี้ยถูกต้องแล้ว นะคะก็ไม่ต้องปรับนะคะ แต่ช่องเงินฝากสะสมงวดที่หนึ่งนี้ต้องแก้นะคะโดยเอาเงินฝากสะสมงวดที่ศูนย์นะคะมาบวกกับเงินฝากเพิ่มงวดที่หนึ่งนะคะก็คือเซลล์ อี ยี่สิบหก บวกเซลล์ ดี ยี่สิบเจ็ด นะคะก็ จะได้คำตอบตามตารางนี้นะคะ เงินฝากนะคะเมื่อครบปีที่สี่นะคะนี่ค่ะ ก็จะเท่ากับนะคะสิบสองล้านนี่ค่ะเห็นไหมเลขจำนวนเดียวกันเลย สิบสองล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อยหกสิบสองจุดหนึ่งหก และในงวดที่เจ็ดนะคะก็ได้เงินตามที่ต้องการ สิบสี่ล้านเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่จุดสองสาม เช่นกัน นะคะ ส่วนช่องผลรวมนะคะตรงนี้เดี๋ยวปรับตัวเลขนะคะเพราะว่าค่าของผลรวมต้องเริ่มตั้งแต่งวดที่ศูนย์ดังนั้นตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะคะเป็นนะคะผลรวมตั้งแต่เซลล์ บี ยี่สิบหก นะคะจนถึง นะคะ บี สามสิบสาม นะคะแล้วเราก็คัดลอก นะคะ ก็จะเห็นว่านะคะในการสร้างตารางแบบต้นงวดเนี่ยนะคะเราจะใช้เงินฝากที่น้อยกว่าแบบปลายงวดถ้าเป็นแบบปลายงวดจะใช้เงินฝาก สามล้านเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสิบสองจุดสองสอง ทำให้ต้องใช้เงินฝากทั้งสิ้น สิบสองล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปดจุดแปดหก ในขณะที่แบบต้นงวดเนี่ยฝากตั้งแต่ปีที่ศูนย์จะใช้เงินฝากรวมที่น้อยกว่านะคะโดยที่เงินฝากเนี่ยจะตกปีละ สองล้านเก้าแสนแปดหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบสามจุดสี่หนึ่ง นะคะผลรวมของเงินฝากก็จะได้เป็น สิบเอ็ดล้านเก้าแสนห้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดหกห้า นะคะใช้เงินฝากรวมน้อยกว่านะคะแต่ทำให้ได้เงินอนาคตในปีที่เจ็ดเท่ากัน นะคะก็คือยอดสิบสี่ล้านตรงนี้ได้เท่ากันเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวนะคะตัวอย่างของ การสร้างตารางเงินฝากสะสมนะคะ ในกรณีที่มีนะคะ โจทย์ให้มาว่านะคะ เงินในอนาคตที่ต้องการเนี่ยนะคะมีนะคะจำนวนปีที่ไม่เท่ากับนะคะค่าของตารางเงินฝากนะคะ จากข้อนี้นะคะก็จะเป็นนะคะต้องการเงินในปีที่เจ็ดแต่ฝากแค่สี่ปีเท่านั้นนะคะจากขั้นตอนก็จะเห็นว่านะคะเมื่อเราคำนวณเงินในปีที่เจ็ดแล้วเราต้องมีการปรับนะคะเงินในปีที่เจ็ดให้มาเป็นปีที่สี่แล้วจึงจะมาคำนวณหาค่าของเงินฝากรายงวดทั้งกรณีแบบปลายงวดแล้วก็แบบต้นงวดนะคะก็จะได้ค่านะคะตามตารางที่ว่านี้นะคะ โอเคนะคะ